เรียนนวด Watpo จากโรงเรียนแพทย์แผนโบราณ Watpo และเชตวัน มีหลักสูตรอะไรบ้าง แตกต่างจากที่อื่นยังไง และทำไมถึงต้องเรียนที่นี่
หลักสูตรของเรามีมาอย่างยาวนาน เราเป็นโรงเรียนแพทย์แผนโบราณแห่งแรกของประเทศไทย เราออกแบบหลักสูตรมาเพื่อทำให้ทุกท่านที่มีประสบการณ์และไม่มีประสบการณ์สามารถปฏิบัติเป็นทำเป็นและนวดเป็นอย่างมืออาชีพค่ะ
โรงเรียนของเราสอนนวดอย่างใกล้ชิด ครู1คนมีนักเรียนไม่เกิน4คน เรียนแล้วรู้จริง ทำจริง ทำได้ จบแล้วทางโรงเรียนมีใบประกาศนียบัตรมอบให้ สามารถทำได้ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ
คุณครูของเรานะคะ ฝึกอบรมมาอย่างน้อย 5 ปีนะคะ ซึ่งต้องผ่านขั้นตอนหลายขั้นตอนนะคะกว่าที่จะมาถ่ายทอดให้กับนักเรียนได้นะคะ แล้วก็อย่างดิฉันเองนะคะ ก็มีประสบการณ์มาแล้ว 45 ปีค่ะ
หลักสูตรระยะสั้นที่สามารถเปิดสอนทุกวันและเริ่มได้เลย มีนวดไทย 60 ชั่วโมง นวดเท้าเพื่อสุขภาพ 60 ชั่วโมง หัดภาษา 60 ชั่วโมง นวดน้ำมันและน้ำมันหอมระเหย 60 ชั่วโมง นวดกดจุด แก้อาการบำบัด นวดหน้า นวดผู้หญิง นวดทารกและเด็ก ส่วนหลักสูตรระยะยาวของเราก็จะมีหลักสูตรวิชาชีพนวดไทยเพื่อการบำบัดรักษา 200 ชั่วโมง หลักสูตรวิชาชีพนวดไทย 165 ชั่วโมง หลักสูตรนวดไทยเพื่อสุขภาพ 150 ชั่วโมง หลักสูตรนวดน้ำมันและน้ำมันหอมระเหย 150 ชั่วโมง หลักสูตรสปาบอดี้ทรีทเมนต์ 150 ชั่วโมง และ 120 ชั่วโมง หลักสูตรผู้ช่วยแพทย์แผนไทย 380 ชั่วโมง หลักสูตรวิชาชีพนวดไทยเพื่อการประกอบโรคศิลปะนวดแผนไทย 800 ชั่วโมงค่ะ ในส่วนหลักสูตรของแพทย์แผนไทยที่ต้องสอบใบประกอบโรคศิลปะ จะมีหลักสูตรเวชกรรมไทย เภสัชกรรมไทย และนวดแผนไทย 800 ชั่วโมง ปัจจุบันโรงเรียนมี 4 สาขา สามารถติดต่อข้อมูลตามนี้เลยค่ะ